การหาน้ำหนักโดที่เราต้องการโดยใช้หลักของ Baker Percentage มันจะทำให้เราไม่ต้องเหลือเศษทิ้งมากมาย เห็นหน้าเราเนี่ยเรากลับมาเข้าวิชาการอีกค่ะ วันนี้เรามาคิดเลขกัน คลิปนี้ต่อเนื่องมาจากคราวที่แล้วที่เราเคยสอนการใช้ Excel คิด Baker Percentage แบบง่ายๆนะคะ คือใครถ้าใครจะทำขนมปังนะคะ แล้วอีกหน่อยเราต้องการแบบทำเยอะๆ ส่วนใหญ่บางคนเนี่ยก็ใช้วิธีการคูณสูตรไป สมมุติเราต้องทำ5ก้อน เราต้องการเพิ่มอีกแค่ก้อนเดียว ถ้าคุณใช้วิธีการคูณสูตร double อีก1เท่ามันก็กลายเป็นว่าคุณเนี่ยก็จะต้องเหลือของเยอะเลยนะคะ เราก็เลยจะมาสอนวิธีการคิดน้ำหนักโดที่เราต้องการนะคะ เปิดคอมขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้กันนะคะ ทุกคน ดูตามน้ำมาไปช้าๆนะคะ ก็คือว่าเวลาเราจะทำขนมปังนะคะ บางครั้งเราจะรู้แล้วอะค่ะว่าเราต้องการน้ำหนักโดเท่าไหร่ สมมุติเราต้องการทำขนมปังอะ 2,000 กรัม ซึ่งอย่างตัวอย่างในนี้นะคะ มันก็คือ 193% นะคะ ตัว 193% น่ะมันจะเป็นน้ำหนักโดทั้งหมดนะคะ สิ่งที่เราต้องมาหาเนี่ยค่ะ เราต้องมาหาว่า 100% ที่มันเป็นแป้งแห้งของเราอ่ะคือเท่าไหร่ เพราะตัวนี้แหละจะเป็นหลักในการคำนวณวัตถุดิบอื่นๆในสูตรของเรานะคะ วิธีการคิดก็คือเขียนบัญญัติไตรยางศ์ออกมา เวลาคิดเลขออกมา มันจะต้องเป็นสูตรก็คือจะเป็น เราจะเอา 100% น่ะหารด้วย 193% นะคะ แล้วก็คูณด้วย 2,000 คือน้ำหนักโดที่เราต้องการ เราก็จะรู้แล้วว่า ตัวแป้งแห้ง 100% น่ะมันคือ 1,000 กับ 36 กรัม ปกติน้ำมักจะ round up ขึ้นไปก็คือเราจะปัดเศษเลย เราจะไม่เอาอย่างนี้เลย เราจะเอาเลขเป็นในที่นี้น้ำจะทำไปเลยว่าเป็น 1,000 กับ 50 นะคะ ที่เหลือเราก็แค่เอา 60% คูณด้วย 1,000 กับ 50 ออกมาเป็น 630 2% คูณกับ 1,050 1% คูณกับ 1,050 คือทุกตัวค่ะที่เป็น ingredient เนี่ยคูณกับน้ำหนักที่เป็นแป้งรวมทั้งหมดนะคะ แล้วเรารวมผลลัพธ์ออกมาเราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะเป็น 2,000 กับ 27 กรัม น้ำround up ขึ้นไปก็คือเราจะปัดเศษกรัม ซึ่งมันเกินมานิดๆหน่อยๆพวกนี้เดี๋ยวมันก็ติดเครื่องติดอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไอ้เกินเศษเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ แต่สิ่งเนี้ยวิธีการทำแบบนี้คุณจะได้โดขนมปังออกมาพอดีกับที่คุณใช้โดยไม่จำเป็นจะต้องคูณสูตรนะคะ ใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Fooded ด้วยนะจ๊ะ